มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะรถตู้เสียหลักพุ่งชนป้ายจราจรริมถนนก็ทำให้เพลิงลุกไหม้ก็ทำให้คนขับนั้นเสียชีวิตค่ะ คุณผู้ชมเห็นในคลิปไหมคะว่ารถตู้วิ่งมาด้วยความเร็วมากก่อนที่จะเบี่ยงซ้ายตกถนนแล้วก็ไปพุ่งชนป้ายจราจรริมถนนนะคะนี่คือสภาพของรถตู้ก็ถูกเพลิงไหม้อย่างรวดเร็วเนื่องจากว่ารถตู้คันนี้ติดตั้งระบบก๊าซเชื้อเพลิงค่ะจุดเกิดเหตุอยู่บนถนนพหลโยธินในพื้นที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรช่วงเวลาประมาณ 5:20 น.วันนี้เองค่ะ
ครับ
ซึ่งนอกจากรถตู้แล้วก็ยังมีป้ายจราจรนะคะที่ข้างทาง ก็ได้รับความเสียหายด้วยชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงดังโครมแบบสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวจนกระทั่งเพลิงเริ่มลุกไหม้ ก็มารู้ว่าคนขับรถตู้คันนี้เนี่ย ถูกไฟคลอกเสียชีวิตอยู่ในรถเลยค่ะ
ครับ
ได้ยินเสียงร้องอะไรไหม
ไม่ได้ยิน ก็เข้าไปดูใกล้ไม่ได้ไง มันพวกยางพวกท่ออะไรมันระเบิดมัน
อ๋อระเบิดออกมาเลยใช่ไหมครับ
แต่ไม่รู้เขาใช้แก๊สเปล่าไม่รู้เนาะ
ตอนที่ชนเนี่ยเสียงดังมากไหมฮะ
คมหมาเหมือมันเห่าแถวเนี้ย
เบื้องต้นตำรวจก็ยังไม่สามารถระบุตัวตนคนขับได้เนื่องจากป้ายทะเบียนถูกเพลิงไหม้เสียหายก็ต้องตรวจสอบเลขตัวถังรถเพื่อหาชื่อผู้ครอบครองนะครับส่วนสาเหตุจะมาจากคนขับหลับในหรือว่าเรื่องอื่นหรือเปล่าเนี่ยเจ้าหน้าที่กำลังหาภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้เคียงเพิ่มเติมนะครับ ส่วนอุบัติเหตุทางน้ำฮะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอันนี้ก็โหน่ากลัวเหมือนกันนะฮะเรือสปีดโบ๊ทนำเที่ยวชนกับเรือประมงอวนลากจุดเกิดเหตุแถวๆบริเวณเกาะเขียวจังหวัดภูเก็ตรอยต่อเกาะพีพีจังหวัดกระบี่นะครับ
ค่ะ
เรือสปีดโบ๊ทมีผู้โดยสารเป็นชาวต่างชาติ 19 คนคนไทย 3 คนรวม 22 คนนะฮะอีกลำเนี่ยเป็นเรือประมงอวนลากจากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าเรือสปีดโบ๊ทด้านหน้า ฝั่งกราบขวาเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างหนักทีเดียว
ค่ะ
หลังจากช่วยนักท่องเที่ยวขึ้นเรือได้เรืออีกลำก็มารับแล้วก็พลิกคว่ำลงนะครับ
คุณผู้ชมคะหลังเกิดเหตุก็มีการลำเลียงผู้บาดเจ็บนะคะไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่เกาะพีพีก่อนที่จะนำเรือจากศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจากอบจ.ภูเก็ตไปรับทั้งหมดเนี่ยมีคนเจ็บ15คนหนึ่งในนั้นอาการสาหัสซึ่งขณะนี้มีรายงานว่าเสียชีวิตแล้วนะคะยังไงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ